โดดเด่นโด่งดังทั้งในเรื่องร้องเพลงอยู่ในวงดากรแล้วมาอัดแผ่นเสียงทำชื่อเสียงก็จะมีสาวอุบลรอรักกับสาวสองนาทีสองสามชุดเนี่ยจะดังเชียว
ทวงสัญญานี้ดังแววมาจากสาวอุบล
แล้วก็มาทำธุรกิจจิวเวลรี่รุ่งเรืองรุ่งโรจน์ร่ำรวยพอถึงปีที่ฟองสบู่แตกมันก็ตกมาแบบใจหายใจคว่ำตกมาจากสูงสุดแล้วมันนับหนึ่งเลยอะ จากชาวสวนจากนักร้องมันพุ่งขึ้นมาเป็นนักธุรกิจเลยมาเจอแฟนก็มาทำจิวเวลรี่ทำมงกุฎนางสาวไทยหลายครั้งติดกันชื่อเสียงเลยแหละโอ้อูฟูรุ่งเรืองก็ใช้จ่ายแบบทั้งกินทั้งเที่ยวจะไปเที่ยวต่างประเทศนั่งเครื่องบินพาลูกเข้าแล้วกลับจะไปกินที่ไหนไปโรงแรมไปภัตตาคารใหญ่ๆคือไประดับนั้นเลยจากสูงสุดเป็นนักธุรกิจเราโดนหักหลังมันเป็นยุคฟองสบู่พอดีแล้วมันมาล่วงมันทำใจไม่ได้มันเหมือนกับเราฝันตอนนั้นเนี่ยร้องไห้อย่างเดียวนั่งร้องไห้นอนร้องไห้คือว่าตอนนั้นต้องแยกละเอาลูกคนเล็กติดตัวไปด้วยคนเดียวนอกนั้นก็ไปอยู่ปู่ย่าตายายเราต้องไปให้เร็วที่สุด เราใช้หนี้ไม่ไหวเป็นร้อยล้านเราหมุนยังไงเมื่อไหร่เราจะใช้หนี้เขาหมดเพราะถ้าเราไม่ใช้เขาก็เก็บเราแน่หนีไปอยู่ทางใต้เอาชีวิตรอดไว้ก่อนเข้าไปอยู่ในดงซึ่งฝนมันตกทั้งวันทั้งคืนอยู่ในป่านึกภาพว่าเราเคยสบายแล้วเราต้องไปนอนแคร่มันทำใจไม่ได้หรอกร้องไห้จนผ้าขนหนูที่เราเอาติดหน้าบิดน้ำตาออกมาได้มันอยู่แบบเหงามันอยู่แบบผิดหวังมันไม่ใช่ทุกข์ธรรมดามันไม่ใช่ทุกข์ปกติมันเหมือนหัวใจเราแตกลูกก็ต้องไปคนละทิศคนละทางหนีเราต้องย้ายที่เรื่อยๆพอร้องไห้ขนาดนั้นมันจะมีทางออกไหมล่ะพ่อก็ป่วยแม่ก็เริ่มป่วยลูกก็ไม่ได้อยู่ด้วยกันมันเครียดจนขนาดนั้นไม่ออกว่าเราจะไปทางไหนถ้ามันตายตายไปได้มันก็คงดีเนาะคิดฆ่าตัวตาย มันไม่อยากทำอะไรมันทำอะไรไม่ไหวหรอกทำไงดีกลับกรุงเทพมันจะหลบหลบซ่อนๆแต่มันก็ยังได้เห็นลูกบ้างยังเห็นครอบครัวยังเห็นพ่อเห็นแม่ก็จะมีคุณยุพินเป็นน้องสาวมันชวนสร้างพระเราถามว่าองค์เท่าไหร่บอกองค์ละหมื่นขอดูบอกอุ้ยของฉันมีเต็มบ้านเลยเขาไม่สร้างหรอกบอกพี่ทุกขนาดนี้พี่เข้าวัดเถอะบอกฉันก็เข้ามาตั้งแต่เล็กแล้วนะในบ้านมีฉันคนนี้ที่ทำกฐินทำพระป่าตลอดเขาเรียกคนทั้งร้องนักบุญเข้าวัดวันแรกโอ้ยไม่มาแล้วนะคนก็แน่นฝุ่นก็ฝุ่นร้อนก็ร้อนไกลก็ไกลเดินก็ลำบากทำไมต้องมาตรงนี้ด้วยเราก็บนเนาะแต่พอไปบ้านคุณยุพินก็ไปเห็นโปสเตอร์ซึ่งเป็นรูปมหาธรรมกายเจดีย์โปสเตอร์นี่สำคัญนะเมื่อก่อนเราเห็นเป็นทรงกลมๆแต่เราไม่รู้ความหมายพอเราเห็นเจดีย์ครึ่งซีกที่ใหญ่ๆจะเห็นองค์พระชัดๆๆๆเฮ้ยที่เจดีย์ทั้งหมดเนี่ยเขาองค์พระมาตั้งให้เป็นอย่างนี้เหรอสร้างด้วยในบ้านมีกี่คนก็ทำทีเดียวเลยเจ็ดองค์ใจอยากสร้างก็สร้างแค่นั้นก็ไม่ได้คิดอะไร แล้วพอมาตอนหลังเจ้าหน้าที่กับคุณยุพินวางแผนเอาพี่ขึ้นไปปฏิบัติธรรมพี่ก็ไม่ไปฉุดกระชากลากดึงไงพี่ก็ไม่ไปจนกระทั่งมาวางแผนเอาลูกไปปฏิบัติธรรมที่ทางโคราชกลับมาเขาเล่าหมดเลยทักขินียบุคคลเนื้อนาบุญหมายถึงอะไรอ๋อมันคืออย่างเงี้ยตรงไหนมีปฏิบัติอีกไปก็ไปกันหมดเลยทั้งบ้านพอไปถึงพอมานั่งฟังพระอาจารย์รู้เลยว่าทำไมต้องถือศีลนั่งสมาธิมันจะได้มีปัญญาทำไมเราล้มลงแรงขนาดนั้นทำไมเราหมดแรงขนาดนั้นบุญเราหมดจากที่เราไปนั่งสมาธิเราได้ยินหลวงพ่อเทศบุญอยู่เบื้องหลังความสำเร็จนะลูกพอไปได้ไปฟังคำสอนของหลวงพ่อได้ฟังคำสอนของยายทุกสิ่งทุกอย่างมันเหมือนปลดล็อกไอ้ความทุกข์ที่เราเสียดายทรัพย์สินที่เราหมดไปแล้วที่ดีขึ้นณขณะนี้ก็คือเรามีหลุมหลบภัยแล้วเรารู้จักวิธีนั่งสมาธิพอเจอหลวงพ่อนี่มันเหมือนความหวังของชีวิตตรงที่หลวงพ่อสอนจะทำให้ได้ต้องทำทานต้องรักษาศีลต้องสวดมนต์จะต้องเอาจริงกับการทำบุญ เรานั่งสมาธิสวดมนต์เรามีศีลทำทานเป็นหลักแล้วอธิษฐานไว้ว่าขอให้เราเจอช่องทางทำมาหากินให้เราได้เงินมาง่ายๆแล้วทำหน้าที่กัลยาณมิตรไม่บกพร่องไปทำบุญได้ตลอดแบบที่เคยทำได้ทุกอย่างเออเราก็เจอช่องทางแล้วเราก็ได้จริงๆมาเจอธุรกิจเรื่องที่ดินพอเราทำเดือนแรกขายได้เลยซึ่งบางคนทำเป็นปีๆยังไม่ได้ทุกสิ่งทุกอย่างคือมันหนีบุญไม่ได้ตรงนี้มันเอื้อให้เราเปิดทางทำมาหากินให้เราทำให้เราเจอช่องทางก็ยังมาวัดทำบุญได้เหมือนเดิมก็เลยยังมีเงินทำบุญก็ยังมีงานให้ทำโดยที่ไม่รบกวนเวลาการทำหน้าที่กัลยาณมิตรไม่รบกวนการนั่งสมาธิพอมันอยู่ในบุญปุ๊บมันมีช่องมันมีปัญญา การทำหน้าที่กัลยาณมิตรเราจะนึกถึงคำหลวงพ่อที่ท่านเล่าให้ฟังว่าเราดีคนเดียวไม่ได้เพราะฉะนั้นตรงไหนที่รู้จักเราพูดได้เราบอกบุญได้เราชวนเข้ามาวัดเราต้องชวนก็ทำหน้าที่ผู้นำบุญเหนื่อยด้วยสนุกด้วยแต่มีความสุขทุกวันนี้เราเห็นเขาเดินเข้าวัดจากลูกที่เขาเคยเกเรพอเขาเริ่มมาทำบุญมาตามกับพ่อกับแม่ครอบครัวเขาก็มีความสุขเหมือนครอบครัวเราทุกวันนี้ก็ชวนกันมาวัดพอเรามาอาทิตย์ต้นเดือนเราจะเจอคนที่เราชวนเยอะมากเฮ้ยเรา happy มากเลยอ่ะคนนู้นก็มาคนนี้ก็มาคนที่เราชวนมาเยอะเลยเป็นผู้นำบุญดีออก บอกได้เลยรักพระศาสนาเห็นคุณค่าของพระจากคำสอนหลวงพ่อหลวงพ่อปลูกฝังจนกระทั่งเรารักคำว่าพระศาสนาถ้าไม่มีศาสนาเราจะไปทางไหนคุณธรรมศีลธรรมจะหาจากตรงไหนใครจะมาสอนเราต้องรักพระดูแลพระเพราะพระจะต้องมาเทศสอนพวกเราและสอนลูกหลานเราไม่มีพระก็ไม่ได้ไม่มีวัดก็ไม่ได้ไม่มีศาสนาก็ไม่ได้ทุกสิ่งทุกอย่างบอกได้เลยว่ามาจากหลวงพ่อทั้งนั้น